สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ จะมา เปิดเกม Hey Monster นะครับหรือ Monster Park นั่นเองใน Play Store นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เล่นเกมมาสักพักนึงแล้วนะครับ ลืมบอกไปข้อหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นเกม Pokemon เกมหนึ่งนะครับ เหมือนใน Play Game Boy อะไรพวกนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ผมเล่นได้สักพักแล้ว แล้วก็พัฒนาตัว ชาเมลอนหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันเนี้ย ผมพัฒนาเป็นร่างสุดท้ายแล้ว นะครับ แล้วก็มีตัวอื่นๆอีกตามนี้ครับ แล้วก็มี ในโปเกเซ็นเตอร์อีกจำนวนหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีทำภารกิจนะครับ ทีแรกมันก็จะมีคล้ายๆแบบนี้แหละครับ แต่จะเป็นอัพสีเขียวสี ฟ้านะครับ แต่ตอนนี้ดูฝั่งขวามือตรงปุ่ม Go นะครับผม มันจะเขียนว่า Break Team Pokemon นะครับ to Blue +1 Quality นะครับ ก็คือตอนนี้ผมมีไอ้ Pokemon เนี่ย ที่เป็นชื่อสีฟ้าบวก1เนี่ย2ตัวแล้วนะครับ มันต้องการจะให้เราเนี่ย ทำการบวกเพิ่มอีก1ตัวนะครับ ซึ่งการบวกก็คือการเบรกนี่นะครับผม ขั้นแรกมันก็จะไม่มีสีนะครับ แล้วก็ถ้าบวกมาเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นสีเขียว สีเขียวบวก1สีฟ้า สีฟ้าบวก1สีฟ้าบวก2อะไรก็ว่าไปนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ อัพนะครับ วันนี้ผมจะขออัพตัว คาดาบ้านะครับ ก็เป็น Pokemon ประเภท พลังจิตนะครับผม ตอนนี้ผมก็ตั้ง follow อยู่นานเหมือนกัน โอเคอยู่นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ตอนนี้ มัน ต้องการที่จะเบรกเนี่ย มันจะต้องมีของให้ครบ6อย่างนี้นะครับผม ตอนนี้ผมก็ขาดไอ้นกตัวนี้นะครับ ก็วิธีหามันก็คือเข้าไปตรงนี้ โล2นะครับ มันก็จะไปเลือกโลให้ ในส่วนนี้นะครับ เราสามารถเข้าได้อีกทางก็คือ ตรงเทรนเนอร์ตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็คือเป็นด่านที่เราเล่นผ่านมาแล้วตาม quest ต่างๆนะครับผม แต่ถ้าเกิดจะให้ง่ายอยากจะรู้ว่าจะใช้ตัวอะไรก็เข้ามาตรงนี้เลยดีกว่า นะครับ มันก็จะเลือกให้ อันนี้คือด่านที่เราเล่นมาแล้วนะครับผม ถ้า challenge ก็คือเราก็จะไปสู้อีกรอบหนึ่ง นะครับ หรือว่า raid ตัวนี้ก็คือ ให้มันเล่นผ่านไปเลยนะครับ แล้วเรารับของอย่างเดียว 10 time ก็คือเล่น raid ทั้งหมด 10 ครั้งนะครับผม ก็คือเราก็ขอ raid เลยดีกว่า เร็วๆดีนะครับผม ถ้ายังไม่เจอก็กด raid ต่อไปนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมเจอแล้ว1ตัวก็กดโอเค นะครับ ตอนนี้ผมก็สามารถเบรกได้แล้วนะครับผม จาก คาดาบ้าไปคาดาบ้าบวก1นะครับผม ว่าทำการเบรกไป ตอนนี้คาราบ้าเราตามชื่อข้างล่างนะครับ ใต้ชื่อก็เขียนคาราบ้า+1เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ผ่านเรียบร้อยครับ ก็มีแค่นี้เองนะครับผมไม่ยาก นี่นะครับ คนส่วนใหญ่ก็เล่นแล้วก็ได้ตัวดีๆกันเยอะนะครับ ผม เคยเจอ Snorlax นะครับ ที่โหดที่สุดณตอนนี้นะครับผม ก็เป็นตัว S เลยของผมก็จะมีแค่ตัว A กับ ตัว B นะครับผม ลืมบอกไปนะครับในส่วนของ Pokemon นะครับ แบบนี้ตอนนี้นะครับเป็นตัว B ก็คือ เนี่ยเป็นตัว B นะครับ มันจะมีตัว B ตัว B ตัว A นะครับ ตัว A ก็คือตัวหายากนะครับ ตัว B ก็คือรองลงมา B แล้วก็ C แล้วก็ D นะครับผม ก็เวลาเราevo ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่มเกรดเป็นเกรด A อะไรเองนะครับผม ส่วนดาวนะครับผมก็จะมาอยู่ที่ strength อันนี้ก็เอาไว้เพิ่มดาวนะครับผม เพิ่มคลาสของตัวละครนั่นเอง นะครับ ก็ตามนี้ครับผม ใครอยากเล่นก็สามารถโหลดได้นะครับ ตอนนี้ผมก็รอ evo ตัวนี้อยู่ตัวเดียว พอดีว่าผมชอบสายพลังจิตนะครับ ถือว่าโหดได้ประมาณหนึ่งครับผม ใครอยากรู้ในส่วนไหนก็มาสอบถามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม